ครับ กับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สี่กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูนิเมสี Uc พระโคซิ่งเลยและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องและพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องอันนี้เป็นงัวลูกคอกของผมเองนะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมเสียมาเปิดแบงก์ ก็เนื่องด้วยสาเหตุ สิเสียค่าเทอมให้ลูกไส้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ มีความจำเป็นแล้วครับพี่น้องครับมันยังได้ขายครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาแม่แรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับเป็นสาวอายุสิบสองเดือนนะครับพี่น้องครับหัวโล้นด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับโบดเครื่องดำครบเครื่อง กะมีนมติงหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องครับงัวมีนมติงหน่อยหนึ่งน้ำเลี้ยนไว้ก่อนครับพี่น้องครับแต่ว่าอนาคตไกลแน่นอนครับ สาวสิบสองเดือนนี่ครับสูงร้อยสามสิบห้าบวกแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับหางลำลามครับพี่น้องครับ งัวลูกคอกผมเองนะครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่เอาไปสี่หมื่นห้าพันครับพี่น้องครับสี่หมื่นห้าพัน ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับ เอาไปเห็ดเป็นงัวเอฟเลยเลยครับพี่น้องครับ ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่ๆเชื่องๆนะครับจับใบได้เลยครับพี่น้องครับ สี่หมื่นห้าพันเลยครับพี่น้องครับ ครับ เมื่อไงครับครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับจับใบได้ครับพี่น้องครับถึงเชื่องครับวันนี้เมื่อเมืองแม่นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับผมทับได้ สามเดือนนี่แหละครับพี่น้องครับกับว่าคืนนี้เยอะเทียครับพี่น้องครับแต่ว่าผมไม่ได้ตรวจท้องให้เลยครับเพราะมันเป็นงัวลูกของนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เคยได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ สูงร้อย สามสิบห้าบวกไปหาร้อยสี่สิบบวกลบสองนะครับพี่น้องครับเชียงเชียงจับใบได้เลยครับ ที่ว่ามีหางขาวนี่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าการใจลูกกันแน่นอนกันแหละครับพี่น้องครับบ่ต้องห่วงหรอกครับพี่น้องครับ ครับงัวโบดเครื่องดำครบเครื่องนะครับสำหรับแม่นี่เอาไป สองหมื่นหกพันครับพี่น้องครับสองหมื่นหกพัน ส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเมืองไห้ครับครับพี่น้องครับเมืองชิมไห้ครับ ครับงัวลูกคอกผมเองครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ เลี้ยงดีทุกทุกโตครับพี่น้องครับ มันโกงหางครับเปลำเจียมครับพี่น้องครับ วันนี้มึงแม่นี่ครับพี่น้องครับเคยได้ลูกมาหนึ่งตัวแล้วครับพี่น้องครับ ผมกับผสมไปแล้วได้เดือนหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับรอบผ่านรอบครับพี่น้องครับผมคมโตครับพี่น้องครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบสองครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวบดเครื่องดำเงินครับสูงสูงง่ายๆขาวดีๆครับพี่น้องครับ ครับสำหรับเมียนี่ เอาไปในราคาสองหมื่นห้าพันครับพี่น้องครับสองหมื่นห้าพัน ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับนี่ครับ พอเราแยกลูกเพิ่นออกผมกับผสมเลยครับพี่น้องครับช่วงนั้นลูกเพิ่นกินนมอยู่ครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับพี่น้องครับผมเปิดให้รุ่นทองเอาครับพี่น้องครับ วันนี้มาเมืองแม่ลูกผูครับพี่น้องครับ แม่ลูกผูนี่ครับพี่น้องครับตัวแม่เพิ่นลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้แม่กระทับได้เดือนหนึ่งรอบพันรอบเลยครับพี่น้องครับแม่ร้อยสามสิบห้าบัวครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นงัวบดเครื่องดำครบเครื่องครับพี่น้องครับ ครับแดงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องงัวลูกคอกผมครับเดี๋ยวผมไปนำหาลูกกันครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ ลูกชายอยู่สี่เดือนในตัวบักไงเลยครับเป็นพอพันธุ์ได้เพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ครับบักฮิวโก หูขาดครับตัวนี้ครับสำหรับตัวนี้เอาไป สามหมื่นห้าพันครับพี่น้องครับแม่ลูกผู้สามหมื่นห้าพัน ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำด้วยครับพี่น้องครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้บ่ผิดหวังแน่นอนครับงัวลูกคอกผมเองครับพี่น้องครับ ครับฝากนะครับพี่น้องครับท่านใดอยากได้งัวร้อยไงไปเลี้ยง เป็นงัวงามได้ผมนะครับพี่น้องครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับก็โทรมาเลยครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ นี่ครับสี่หมื่นห้าครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ เปิดแบงค์เลยครับพี่น้องครับ ตัวนี้สองหมื่น สองหมื่นเท่าไรก็ผมว่าสองหมื่นห้านี่ครับพี่น้องครับเอาไปสองหมื่นห้าเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมื่อคลิปนี้ครับด้วยครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ